ค่ะน้องพัดทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย
เล่นขายของ
เล่นขายของก่อนจะเล่นขายของ ขอให้หนูท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้แม่ฟังก่อนแล้ว เอาใหม่เริ่มค่ะกอเอ๋ยกอไก่ค่ะ
กาเอ้ยกาไก่ข้อไข่อยู่ในเล้าข้าขวดข้างแล้วข้าขวดข้าวนาข้าก้อนขึงขังข้าละข้างข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใจดีชาชิงตีดังซอช้างวิ่งหนีซอโซอามีอากาศเธอคู่กันแค่หญิงเสือ พาชักยาเสือมันทับตักหุนหันทอทหารก็มาละทหารโทหน้าค่ะเขาเท้าเดินวันงานนี้ไม่มาดาวเด็กตั้งนี้คนชาเต่าล้างตุงหาถึงแบกคือหาทหารอดทนหาทองคนนิยมหน้าหนูขักไกลว่าใบไม้ตัดสมข้าปาตากุ้งหามิ่งหันลังพวกว่าทั้งเท้าเขาพาวางตั้งมาสะอาดดังสำเภากลางใบเอาหน้าคึกกักยายักเขี้ยวยักเอาเรือหายไปไทยเก่าแล้วพอแหวนลงชาชาลาเนี่ยอะฮาริชีเนี่ยซาเสือยังไงนะให้ใส่ผ้าตกเหลือผ้าจงพออ่านเมืองนะพานักถูกตาต่อ
โอ้ เก่งมากพี่นิชาปรบมือให้น้องหน่อยลูกโอ้ เยี่ยมเลยพี่ปรบมือให้ไหน อะไรของหนูบ้างเนี่ยลูก
ของหนูหมดเลย
ของหนูโชว์ตู้หน่อยว้าวว้าวว้าวแม่สนใจตัวนี้ คืออะไรเอ่ยตอบมา
อันนี้
ใช่เอาอะไรมาทำอ่ะลูก
ก็จะเป็นหมวกว่ายน้ำหนูไม่ชอบ
หมวกว่ายน้ำหนูไม่ชอบหนูเลยเอามาทำยังไงอ่ะ เปิดโชว์หน่อย อ่ะนำเสนอเองสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้
อันนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หนูจะพามาดูตู้นะก็จะเป็นสกุชชี่ที่หนูทำเอง
สกุชชี่ว้าว โอ้โห มันดูดีมากเลยนะนี่ทำเอง <laughs> เอาอะไรมาทำคะเนี่ย
ก็จะเป็นถุงอันนั้นที่หนูซื้อมาจากร้านอะไร ร้านญี่ปุ่น
อ๋อร้านญี่ปุ่นถุง
แต่อันนี้ก็จะเป็นหมวกว่ายน้ำหนูไม่ชอบเพราะสัปดาห์นี้ไม่ค่อยได้ไปเล่นน้ำ
อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้ยตาย ระวังหนีบมือมันหนีบมือไหมนี่ตู้หนูนี่
หนูก็เลยเอามาใส่เป็นพวกกระเป๋า เพราะพวกนี้หนูไม่ค่อยได้ใส่ แต่อันนี้หนูก็เอามาใส่นะเพราะว่ามันเป็นของ
อ่ะถามหน่อยถามหน่อย ได้ยินข่าวว่าพี่นิชาให้ย้ายของมาอยู่กับแม่ใช่ไหม มาดูหน่อย ดูหน้าตาหน่อย อ่ะอธิบาย อ่ะได้ยินข่าวว่าพี่นิชาบอกว่าให้ย้ายของมาอยู่กับแม่
ใช่
ใช่ เพราะอะไรคะ
ไหน
บอกเหตุผลหน่อยเร็ว
ทำห้องที่สนุก
หนูไปทำห้องพี่เขารกแล้วหนูย้ายมาอยู่กับแม่ดูดิดิ ดูดิ น้องย้ายมาอยู่กับแม่ น้องดูอะไรเนี่ย อะไรนี่ ฮะ น้องย้ายมาอยู่กับแม่มันคืออะไรลูก หื
มันคือขยะทั้งหมดเลย
มันคือขยะทั้งหมด โอเคนะ
น้องขนนมมาให้
อันนี้ต้องเคลียร์ยังไง ต้องเคลียร์ยังไงก่อนนอนจะนอนแล้ว
แม่ขา แม่น้องขนนมมาให้
ไม่กระโดดดู no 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 ไม่กระโดดบนเตียง
แม่ขนนมมาให้น้องกินเลย
อ่ะโอเค อ่ะงั้น bye bye ก่อนจะพาเก็บของแล้ว bye bye